พี่มีเฉลยเลขสามัญเก้าวิชาปีล่าสุด สองห้าหกสาม นะครับฝากให้ At Home เนี่ยอัปโหลดแล้วก็ให้ดูฟรีทุกคน ซึ่งเฉลยเนี่ยมันจะเป็นเฉลยแบบที่เวลาอยู่ในห้องสอบเนี่ยทำยังไงถึงจะทำทันนะ ซึ่งถ้าเกิดเอาเฉลยแบบละเอียดตามหนังสือเนี่ยใครๆเขาก็ทำกันนะอันนั้นนะพี่ไม่ทำหรอกถ้าใครสนใจก็ไปลุยดูได้นะครับเขาบอกว่า A เป็นเมทริกซ์ขนาดสามคูณสามนะ แล้วก็ให้ det A เป็นสิบนะครับ ส่วนเมทริกซ์ B นี่เกิดจากการสลับแถวหนึ่งกับแถวสองของเมทริกซ์ A นะครับนั้นเราถามว่า det หนึ่งส่วนห้า det ของหนึ่งส่วนห้า B มีค่าเท่าไหร่ ขั้นแรกคุณต้องรู้ก่อนเลยครับว่าไอ้ตัวนี้มันมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนห้ากำลังสาม det B จากสูตร det ค่าคงที่คูณเมทริกซ์เราดึงค่าคงที่ออกได้ แล้วยกกำลังมิติของเมทริกซ์นั้น แล้วก็ det เมทริกซ์ที่เหลือ ถ้า A เป็นมิติ n คูณ n แล้วก็ k เป็นจำนวนจริงจำนวนหนึ่งหรือจำนวนเชิงซ้อนจำนวนหนึ่ง คุณบัตรนี้เป็นคุณบัตรสำคัญที่ออกข้อสอบทุกครั้งคุณบัตรนี้ทีนี้อันนี้ก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณ det b แล้ว แต่ว่า det b เนี่ยเขาบอกเมทริกซ์ A เนี่ย transform เป็นเมทริกซ์ B เนี่ยโดยการสลับแถวหนึ่งกับสอง ซึ่งคุณสมบัติเนี้ยมันก็มีมาว่า det ตัวใหม่เนี่ยคือ det b เนี่ยต้องเท่ากับลบ det ตัวเดิม เป็นคุณสมบัติที่เรียกว่า row operation คือคือเลขสามัญเนี่ยนะมันวัดมันวัดความรู้ความจำเนื้อหาตามแบบเรียนนะถ้าคุณจะเป็นหมอเป็นทันตแพทย์เนี่ยดังนั้นเนี่ยอันนี้อันนี้ก็คือ row operation นะครับที่ได้เงื่อนไขตรงนี้มานะครับดังนั้นเนี่ย det b ก็คือลบ det a det b ก็คือลบสิบนะครับเพราะ det a ได้สิบดังนั้นไอ้ตัวนี้ก็แทนด้วยลบสิบแล้วมันก็ถอนเหลือลบสองส่วนห้าครับผมอันนี้ก็คือข้อละสองคะแนนนะครับซึ่งซึ่งข้อนี้ก็ดึงความรู้เรื่องของคุณสมบัติ det นะครับตรงนี้นะครับกับการกระทำที่ว่าสลับคู่แถวเนี่ยของ det เนี่ยมันก็ต้องติดลบ นะครับตรงนี้อันนี้คือข้อหกนะครับ อ๋ออันนี้ก็เดี๋ยววันหาตอบเท่าไหร่นะโอ้ยลบสองตัดเลขผิดโทษ นะก็ตัดห้าไปก็อันนี้ก็ส่วนยี่ห้านะครับดีนะเนี่ยตัดเลขผิดแล้วมันไม่มี choice อะ ดูก็เลยก็เลยรู้ว่ายังไงก็ตอบข้อหนึ่งแล้วก็รู้ว่าตัดเลขผิดเพราะ choice มันช่วยนะครับ